There's a crack in the wall where the light comes through, and I wanna show it all from a close-up view. So let's uncover me, and then let I uncover you. Baby, let's uncover me, and then let I uncover you. Wanna show me who you are with your guns on the floor, and I ain't gonna come with a guard at the door. So let's uncover me.
นี่นะ ครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว ครับก็ข้าวหน้าแซลมอน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Khoon Muscle Man นะครับ เราจะพาทุกท่านมากินซูชิบาร์นะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ แบบซาซิมิซูชินะครับ ก็มีหลายเมนูให้เลือกทานเลยนะครับ ก็ภายในร้านก็จะน่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ เน้นความกว้างนะครับ ไม่แคบเกินไปนะครับ ก็ถือว่าจัดร้านได้น่ารัก แล้วก็มีราคาเป็นกันเองนะครับ ราคาค่อนข้าง friendly เลยนะครับ ก็มีหลายเมนูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เล่น weight เสร็จแล้วเราก็ มากินนะครับ บุฟเฟ่ต์นะครับ อาหารญี่ปุ่นนะครับ ที่ร้านซูชิบาร์นะครับ นี่นะครับเราอยู่กับ สอง คนนี้นะครับ พี่โอคาร์บอนยิมและก็พี่กิฟต์ลูกหมอเสน่ห์ครับ
ซาชิมิ เอาแบบรวมหรือแซลมอน แซลมอน
การหลุดที่ work มากๆนะครับ ตอนนี้สั่งอาหารไปแล้วก็ รอนะครับ รอดูหน้าตาของอาหารนะครับ ที่นี่เลยนะครับสารคามซูชิบาร์นะครับ ใครคิดจะกิน บุฟเฟ่ซาซิมินะครับ ก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับ มาที่นี่เลยนะครับ โดยทีเด็ดของร้านก็คงจะไม่พ้นเมนู ซาซิมินะครับ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนซาซิมิ ทูน่าซาซิมินะครับ เป็น โอ้โห เยอะแยะครับผมให้เลือกทานนะครับ มีแต่ของอร่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมื้อหลุด cheat meal ที่ไม่อ้วนเลยครับ เป็นมื้อหลุดที่ค่อนข้างปลอดภัยและดีมากๆเลยครับผม ซุปร้อนๆก็จะดีมากครับกับอากาศเย็นๆของวันนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาจะให้มันอร่อย เราจะไม่เอาวาซาบิลงไปข้างใน นี่นะครับ เราจะเอามาทาที่ตัวปลาเลยนะครับ เราจะเหมือนกับเป็นการกินแบบญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเทสรสชาติดู ถ้าขึ้นจมูกแปลว่าโอเคเลย Very good. Delicious. เอาผมเสิร์ฟทางนู้นก่อน สองคนนั้นจัดการเลย ส่วนผมยึดอันนี้ <laughs> นี่ สำหรับปลาของทางร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนทูน่านะครับ พวกปลาหมึกพวกอะไรต่างๆนะครับ ผมถือว่าสดมากๆเลยครับ กับราคา 500 กว่าบาทเนี่ยผมถือว่าไม่แพงเลยครับ แล้วผมก็ชอบมาในทุกสัปดาห์ด้วยครับ และหวังว่าจากนี้ก็จะมาบ่อยๆครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาอยู่ที่สารคามบ้านผมเองนะครับ ก็รู้สึกว่าโอ้ very good เลยครับผม นี่นะครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว
ก็ยังคงกินอยู่
โอ้แซลมอนย่างเกลือนะครับ โอเคครับ เสิร์ฟ ครับ ก็ข้าวหน้าแซลมอน นะครับ
You're a liar, putting on a show like you're a fighter. Don't want me to know that you're a lover, so you add another layer to the skin of your
อีกเมนูหนึ่งของทางร้านนะครับ ข้าวหน้าปลาซาซิมิสดมากๆเลยครับ นี่นะครับ ผ่านมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ กินข้าวหน้าปลาดิบรวมนะครับ มีหมดเลยครับ ทั้งแซลมอนปูอัดนะครับ มี ทูน่านะครับ มีหมดเลยครับผมในจานเดียวนะครับ ถือซะว่าดีต่อกล้ามเนื้อมากเลยนะครับ วันไหนที่เล่นเวทเสร็จนะครับ มากินกล้ามจะเต็มมาก เพราะว่าโปรตีนนี่ค่อนข้างย่อยง่ายครับ ไม่เหมือนเนื้อไก่เนื้อวัวนะครับ ย่อยยากนะครับเอามากินปลาดีกว่านะครับ ก็ใครอยู่สารคามหรือว่าจังหวัดใกล้ๆก็ แวะขับรถมากินร้านซูชิบาร์มหาสารคามได้เลยนะครับ
And I ain't gonna come with a guard at the door. So let's uncover me. And let I uncover you. And let I uncover you.
โอ้1 ชั่วโมงผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ หมดแล้วครับ หมายถึงเลิกสั่งเลยครับ แน่นครับนะครับ ถ้ากินอีกก็ไม่ไหวครับ แต่ดีนะครับ ดีกินแล้วไม่อ้วนนะครับ ดีต่อกล้ามเนื้อแน่นอนปลานะครับ ซาซิมิสดๆจากทะเลนะครับ ที่นี่เลยครับสารคามซูชิบาร์นะครับ ทางโค้งก่อนข้ามสะพาน มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ เลยบิ๊กซีมานะครับ ดูดีๆมากับทีมงานคู่รักแห่งปี นะครับ คนหนึ่งก็สาย lean คนหนึ่งก็สาย bulk นะครับ โอเคครับผม เมนูสุดท้ายในวันนี้นะครับยำแซลมอนนะครับ very good แบบอีสานคลาสสิกนะครับผม เดี๋ยวไปลองชิมกันดูผมว่าอร่อยแน่นอน ครับก็วันนี้มากินบุฟเฟ่ต์ซาซิมินะครับ ที่ร้านซูชิบาร์นะครับ ก่อนข้ามสะพานมอใหม่อยู่ซ้ายมือนะครับ ดูดีๆนะครับ คุ้มมากที่สุดแล้วผมบอกเลยอันดับหนึ่งในสารคามเพราะว่าผมกินเองแล้วรู้สึกว่าดีกล้ามเต็ม นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแรงไปเล่นฟิตเนสต่อนะครับ อย่าลืมนะครับหลัง weight เสร็จมากินอาหารที่มีคุณภาพนะครับ กล้ามคุณจะสวยมาก โอเคครับสำหรับวันนี้คุณ Muscle Man ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับผม